ครับผมเมื่อวานนะครับคอนเสิร์ตทีซอนสนุกมากเลยนะฮะ คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนก็คงจะ รู้สึกเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลังจากคอนเสิร์ตจบเนี่ย ไม่ว่าจะมองไปทางไหนนะครับเห็นใบหน้าพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ยิ้มแย้มกันนะครับ ไม่รู้ว่า ถูกใจ มีความสุขเพราะฟังเพลงหรือว่าเห็นความเปิ่นของเราสองคนนะฮะก็ไม่รู้ว่าชอบตรงไหนแต่ที่แน่คือเห็นรอยยิ้มทุกคนแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะชอบกันแหละฮะอ่าก็ คิดว่าครั้งหน้าน่าจะมีแน่นอนนะฮะยังไงก็ เอาใจช่วยแล้วก็เชียร์กันเยอะๆจะให้มีครั้งหน้าเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็รับรองว่าต้องเจ๋งกว่าเดิมแน่นอนเพราะนี่เป็นคอนเดียวเอ้ยไม่ใช่คอนเดียวเป็นคอนคู่ครั้งแรกนะฮะ ถ้ายังไงก็ โหวตกันเข้ามา <laughs> อยากให้มีครั้งต่อไปก็เรียกร้องกันเข้ามานะฮะแล้วก็ ผมจะได้มีงานอีก กับน้องซอนครับผม สำหรับเมื่อวานก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ว่าอะไรครับ